75 วันชำกิ่งพิโลลายเมฆรอดไหม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งนะครับบ้านสวนไม้ประดับวันนี้นำคุณผู้ชมมา ชมมาตามติดชีวิตพิโลลายเมฆนะครับเนี่ยครับพิโลลายเมฆต้นนี้ครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นพิโลลายเมฆต้นใหม่แล้วนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อ 75 วันที่ผ่านมานะครับวันนั้นเป็นวันที่ 12 พฤษภาคมปี 2566 นี่เองนะครับจนกระทั่งถึงวันนี้นี่เป็นต้นใหม่ที่เราตัดไปชำแล้วก็ต้นแม่เดิมก็ได้แตกกิ่งก้านสาขาออกมาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวนำคุณผู้ชมไปดูต้นเก่าครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือต้นเก่านะครับที่ ตอนนั้นเรา ใช้เป็นต้นแม่ในการขยายพันธุ์ก็จะ มีรูปร่างประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็มีการตัดกิ่งนะครับเพื่อนำไปชำนะครับไปขยายพันธุ์นั่นเองครับ นะครับทีนี้ก็วันนั้นรู้สึกว่าจะได้ทั้งหมด15กิ่งนะครับก็รวมเป็น15กระถางนั่นเองนะฮะ ก็มีทั้ง แม้กระทั่ง กิ่งยอดเราก็นำมาใช้ด้วยนะครับและนี่ครับภาพวันนั้นที่เราได้เสร็จสิ้นจากการเพาะชำนะครับ ทีนี้วันนี้ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับมาดูเลยครับนี่ครับณวันนี้นะครับนับถึงจาก 12 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ก็รวม 75 วันกว่าๆนะครับ ก็ได้พิโลลายเมฆนะครับที่ออกมา ที่เราเพาะชำไว้นะครับวันนี้เราจะไปดูกันว่า มีพิโลลายเมฆรอดไหมรอดกี่ต้นนะครับตามที่เห็นเนี่ยอยู่ตอนนี้นะฮะ รู้สึกว่ารอดเกือบ 90% เลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไป แคะไปแงะไปกระเทาะทีละกระถางว่าแต่ละกระถางนั้นมี อะไรเกิดขึ้นมีรากเกิดขึ้นหรือยังนะครับแล้วก็มี หน่อใหม่เกิดขึ้นแล้วหรือยังนะครับว่า75 วันที่ผ่านมานั้น เป็นไป อย่างที่เราตั้งใจไว้ไหมก็คืออยากจะขยายพันธุ์พิโลลายเมฆให้มี พิโลลายเมฆมากขึ้นแล้วประสบความสำเร็จมากแค่ไหนเราจะไปชมกันครับคุณผู้ชมครับ ครับคุณผู้ชมครับเรามาเริ่มกันที่ต้นที่เราสงสัยมากที่สุดคือต้นนี้ครับว่าจะรอดหรือไม่ครับเพราะว่าตอนนี้เหลือแต่ก้านนะครับใบหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราไปดูซิว่าด้านล่างของเขานะครับที่เราชำไว้นั้นจะพอมีรากให้เราได้เห็นบ้างไหมนะครับ เราจะไปแงะไปแกะกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนกล้องก่อนแล้วกันให้กล้องนิ่งนะครับ ครับนี่ครับคุณผู้ชมครับเราจะมาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับข้างล่างของเขาข้างบนนึกว่าเขาจะไม่รอดข้างล่างมี ยอดอ่อนเกิดขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับ นะครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมครับและก็ที่สำคัญนี่นะฮะมีรากนะครับเดินนะครับแม้ว่าเขาจะไม่มีใบก็ตามนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีการชำ พิโลลายเมฆขยายพันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าเพิ่งตกใจนะครับหากเห็นว่าใบของเขานั้นหายไปไหนนะครับ บางครั้ง ด้านล่างของเขานั้นถ้าเราดูแลเขาดีๆนะฮะรดน้ำสม่ำเสมอนั้นก็จะ มีรากแล้วก็มีต้นอ่อนออกมาอย่างนี้นี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ ครับทีนี้เรามาดูกระถางที่2ครับคุณผู้ชมครับกระถางนี้มีอยู่2กิ่งครับที่เราชำไว้ครับ นี่ครับ แล้วก็กิ่งด้านซ้ายอ้าวเรียบร้อยครับ แป๊ว <laughs> ครับคุณผู้ชมครับข้างด้านซ้ายมือของคุณผู้ชมนะครับก็เป็นอีกกิ่งหนึ่งนะครับที่ตอนนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วครับ น่าจะเกิดจากอาการ ที่ เปลือกมะพร้าวสับไม่แน่นนะครับก็เลยเน่าไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะมาดูกิ่งด้านขวามือครับที่เหลืออยู่ว่าเป็นอย่างไรกันครับ ครับนี่เลยครับคุณผู้ชมครับกิ่งที่2ด้านขวามือนะครับปรากฏว่า มีรากมีต้นอ่อนให้เห็นแล้วนะครับแสดงว่า อีกต้นเนี่ยรอดนะครับท่านผู้ชมครับรอดแล้วนะครับตอนนี้นี่ครับคุณผู้ชมครับ ดังนั้นเวลาเรา มีการเพาะชำขยายพันธุ์พิโลลายเมฆนะครับก็เน้นเรื่องของการกดนะฮะเปลือกมะพร้าวสับนะครับอีกต้นหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่ครับถ้าเรากดไม่แน่นพอนะฮะ ตรงนี้สังเกตว่าใบเขาดูเขียวอยู่นะฮะแต่ว่าอาจจะเขียวไม่เขียวเข้มเท่าไหร่นะครับ แต่ทีนี้เราลองไปดูอีกทีซิว่าเป็นยังไงบ้างรู้สึกว่า เนี่ยฮะ เปลือกมะพร้าวสับเราไม่ค่อยกดแน่นนะครับนี่ครับผลที่ตามมามันก็คือนี่เลยครับคุณผู้ชมครับนั่นไงครับ แม้ว่ามันจะ ยังเขียวอยู่นะฮะแล้วว่ามีต้นอ่อนกำลังจะงอกออกมาก็ตามนะครับแต่ว่าสังเกตที่ดูสิครับ75วันราก ไม่ออกเลยนะฮะรากออกนิดเดียวเองนะครับดังนั้นเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับในเวลาในการกด เปลือกมะพร้าวสับที่เราแช่น้ำนะครับ ควรจะกดให้แน่นนิดหนึ่งนะฮะเพื่อให้รากเขานั้นได้นิ่งๆจะได้ออกรากได้ง่ายนะครับตรงนี้ก็เป็น ตัวหนึ่งที่เราต้องเอาไปชำใหม่นะครับคุณผู้ชมครับต้องได้ชำใหม่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับอีกกระถางหนึ่งครับคุณผู้ชมครับนี่ครับจะเห็นว่ายอดอ่อนเกิดขึ้นมาแล้วนะครับและใบก็ยังเขียวสดอยู่นะครับนั่นแสดงว่ากระถางนี้โอกาสรอดน่าจะเกือบ 100% นะครับที่เราจะเทเนี่ยฮะแค่เท เปลือกมะพร้าวสับออกจากกระถางก็รู้แล้วว่าเปลือกมะพร้าวสับไม่ขยับเลยนั่นแสดงว่าน่าจะมีรากเกิดขึ้นข้างล่างนะครับ นี่ก็แสดงว่ากระถางนี้เป็นกระถางที่ รอดเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็โหแน่นมากนะครับ ดึงไม่ขึ้นเลยนะฮะสังเกตว่านี่ครับมีรากครับคุณผู้ชมครับเอาอีกสักหนึ่งกระถางนะครับคุณผู้ชมครับ ขอเป็นกระถางสุดท้ายนะครับเพราะว่าเรามีกระถางที่เรา ขยายพันธุ์ทั้งหมด15กระถางครับกระถางนี้ผมใช้ ลำต้นเปล่าของพิโลลายเมฆ มาชำด้วยนะครับมาวางไว้ด้วยนะฮะ ที่สำคัญกระถางนี้สังเกตว่า ผมอัด เปลือกมะพร้าวสับแน่นมากๆเลยเนี่ยครับเจอแล้วครับคุณผู้ชมครับเห็นต้นอ่อนขึ้นมาแล้วครับ แสดงว่ากระถางนี้รอดครับคุณผู้ชมครับเนี่ยครับ ก็ได้แง่คิดนะครับว่าถ้ากระถางไหนที่เรา ใช้เปลือกมะพร้าวสับที่ค่อนข้างจะละเอียดนิดหนึ่งแล้วก็อัดแน่นนิดหนึ่งนั้นโอกาสรอดสูงมากนะครับคุณผู้ชมครับแม้กระทั่งเนี่ยฮะลำต้นเปล่าของ พิโลลายเมฆก็ยังออกรากฝอยขึ้นมานะครับแสดงว่ากระถางนี้สมบูรณ์นะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นแง่คิดนะคุณผู้ชมครับว่าถ้าเราจะขยายพันธุ์พิโลลายเมฆนั้นต้องคำนึงถึงจุดนี้ด้วยนะครับแล้วก็การ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอด้วยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับมีรากฝอยเกิดขึ้นมาด้านล่างแสดงว่าสมบูรณ์จริงๆครับ ครับคุณผู้ชมครับมีข้อสังเกตอีกประการหนึ่งนะครับ ต้นไหนที่ไม่ออกรากนะครับคุณผู้ชมครับสังเกตที่ ก้านใบของเขาเวลาเราจับก้านใบของเขาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับในตรงนี้นะฮะ เวลาเราบีบก้านใบของเขาเนี่ยครับใบของเขาก้านใบของเขาจะออกนิ่มๆนะฮะ ออกกดเวลากดจะเห็นนิ่มๆนะครับส่วนก้านใบไหนที่สมบูรณ์เนี่ยนะฮะเวลาเรากดมันจะแข็งมากๆเลยนะครับดังนั้น นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะครับ ดังนั้นตรงนี้ต้องเอาไปชำใหม่นะคุณผู้ชมครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะรอดไหมนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ยังพอมีโอกาสอยู่นะฮะก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับ สำหรับการขยายพันธุ์พิโลลายเมฆแล้วก็ตามติดชีวิต พิโลลายเมฆ75 วันนะครับก็จะออกมาประมาณนี้ คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำเทคนิควิธีการต่างๆนำไปใช้ได้นะครับสามารถย้อนกลับไปดูคลิปการขยายพันธุ์พิโลลายเมฆได้นะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับคุณผู้ชมครับ ก็ นี่เป็นบางส่วนนะครับผมไม่ได้ เอาออกทุกกระถางนะครับให้รู้ว่า75 วันนะครับก็จะได้ พิโลลายเมฆที่ ได้มีการเพาะชำแล้วงอกออกมาประมาณไหนนะครับ ครับส่วนต้นแม่วันนี้นะฮะ75 วันผ่านไปเนี่ยใบ สดใสงดงามนะครับแล้วก็มีแทงใบขึ้นมาใหม่อีกหลายใบนะครับแล้วก็ลวดลายสวยงามทีเดียวครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ได้นำคุณผู้ชมมาชม75 วันพิโลลายเมฆหลังจากที่เราขยายพันธุ์นะครับก็ ท่านผู้ชมก็ได้ชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับกราบขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามบ้านสวนไม้ประดับของเรามาตลอดครับอย่าลืมนะครับคลิปการขยายพันธุ์สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอคุณผู้ชมทุกท่าน ร่ำรวยมีเงินใช้อย่าได้ขาดมือเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ สวัสดีครับ